ค่ะวันนี้หนูชื่อเด็กหญิงอธิษฐานสาครและจ๋าก็ชื่อ อะไรนะ จ๊ะจ๋าค่ะ
พัฒนาการด้านสังคม
ค่ะจ้าอยากเอาไหน
มาตรฐานที่ 6 มีทักษะชีวิตและปฏิบัติตนตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาตรฐานที่ 7 รักธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม และความเป็นไทย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องจ๊ะจ๋านะคะ
มาตรฐานที่ 8 อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขและปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคมในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
แล้ว อันยาวๆต้องแกะออก
พัฒนาการด้านสังคม สามารถติดตามจ๊ะจ๋าและกิจกรรมโฮมสคูลได้ที่ เพจ Facebook เด็กบ้านบ้าน และ YouTube จ๊ะจ๋า Family นะคะ